สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สุพจน์เดชค่ะ วันนี้นะคะพี่เอกก็ได้มาอยู่ที่ร้านของพี่ใบนี่เองค่ะ ซึ่งอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานร้านโพนี่เทียช็อปนั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูของเล่นใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ไหม
สวัสดีครับ ได้อยู่เนียนไหมเนียนไหมถามน้องๆว่าเนียนไหมใช่ไหม
สวัสดีค่ะ น้องเอกพี่ไบร์ทนะอ่า อืม
อืม
เนียนไหมหน้าน่ะเนียนไหม
หน้าเนียนเพราะว่าหน้า
ลง
แน่นอยู่นะเนี่ย
แน่นแน่นลงรองพื้นอ่า
อ๋อโอเคโอเค ตอนนี้เราอยู่ในช่อง
วันนี้
Pony Test Shop
ไม่ใช่สิ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ช่องสุพจน์เดชนะ
สุพเดชนะ
อยู่ในช่องพี่เอกซึ่งพี่ไบร์ทมาในช่องพี่เอกบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย
บ่อยมาก
เพราะว่าหลอกให้พี่เอกมาซื้อของที่ร้านพี่ไบร์ทนะครับ
ไม่แล้วเอกไม่มีคลิปลงด้วย
เวลานึกอะไรไม่ออกจะต้องมารีวิว
อืมได้ผลประโยชน์ทั้งคู่เอ
อ่า ใช่นะครับ
อ
ก็วันนี้พี่เอกจะพามาดูของเล่นใหม่ใช่ไหมที่มาตอน่นี้กระแสแรงมากที่สุดนะตอนนี้ก็คือเล่นอึ
ใช อือ
เฮ้ยแบบน้องๆอะไร
อุ้ยเหม็นไหมอะ
บางคนแบบฟังเฮ้ยอะไรเล่นอึคืออะไรอะใช่ไหม
คลี่
อ่าเล่น <laughs> ก็คือเป็นของเล่นมาใหม่เป็น Poopsie สไลม์อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
ค่ะอ่า บ้า
นี่มีคือจะบอกว่ามีมากมายหลายแบบมาก
อ่า
อ่ะอันที่แบบท็อปฮิตตอนนี้ก็จะเป็นถุงอึ
ถุงเออ
ใช่ถุงอึก็จะมีหลายสีมากเลย แล้วก็จะลุ้นนะฮะก็คือตัวนี้ไม่ต้องทำก็คือว่าเราจะได้สไลม์ที่สำเร็จรูปมาอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีนี่ไงสีอะสีแบบที่เราต้องลุ้น
อ่าฮะ
แล้วก็ลุ้นพวกตัวน่ารักน่ารักข้างในแบบนี้
อ๋อ ว้าวน่ารักมาก
อ่า ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น Poopsie Can นะครับก็จะเป็นแบบว่าตัวที่เราจะต้องทำสไลม์เอง
อันนี้
ก็จะมี keychain รูป Poopsie แล้วก็จะมีกล่องผสมมาให้
อืม อือฮึ
อ่าแล้วก็
ทำเองไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยากแล้วก็มีอันนี้
ไม่ยากเขามีคู่มือบอกเออ
ใช่แล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้เป็น Sparky Critter นะอันนี้ก็อีกอันนึงที่เป็นตัวท็อปเหมือนกัน
อืม
ก็คือจะเป็นตัวแบบตัวน่ารักน่ารัก
อืม
แล้วก็ทำสไลม์ได้ป้อนแล้วก็จะมันจะอ้วกหรืออึออกมาเป็นสไลม์
โอ
หน้าตาเป็นอย่างนี้มาดูมาดูมาดูนี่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 ตอนหน้าตาเป็นอย่างนี้
้ โอ้ตัวใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ใช่น่ารักมากเลย
อืม
ตาก็บ้องแบวมาก
แบวแบวแบวอันนี้คือตัวนางเงือกด้วย
ใช่ ใช่แต่ว่าวันนี้นะฮะตัวที่พี่เอกจะซื้อมารีวิวให้น้องๆดูกันก็คือตัวใหญ่อันนี้เลยนี่
อ๋ อ โอ
สี่พันกว่าบาท
้ เก็บไว้ก่อนเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเนาะ
เออ
น้องๆอยากจะให้พี่เอกแกะตัวไหนเซอร์ไพรส์ว่าลุ้นว่าพี่เอกจะได้ตัวอะไรเป็นตัวแรกของการแกะ
ตัวไหน อ๋อ
Poopsie เซอร์ไพรส์เพราะนี่เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในการแกะอึหรือแกะคลี่
งั้นให้น้องๆคอมเมนต์ด้านล่างเนาะแล้วเดี๋ยวเรา
คอมเมนต์ อืม
ไปแกะกัน
ใช่ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลือกรีวิวตัวไหนกัน
อันนี้คือดูจากที่น้องๆคอมเมนต์นี่ไง
อ๋อคอมเมนต์เมื่อกี้เนี่ยมองดูดูอืมเยอะเชียว
อืมอืมอืม ใช่โอ้โหเป็นร้อย
อืม
<laughs> น้องๆบอกว่าให้ให้รีวิวถุงอึ
ค่ะ ถุงเออนะก็คือตัวพวกนี้นะคะนะมันมีหลายสีมากเลยนะคะคุณพี่เออมีสีเหลืองสีออกม่วงๆมีกากเพชร
ใช่ ใช่ มีหลายสี
shimmer ด้วยเยอะแยะมากมายเลยค่ะก็
แล้วเราจะเลือกยังไง
เดี๋ยว เออเราจะเลือกยังไงเดี๋ยวเป่ายิงฉุบไหม
อ่ะได้ได้ได้ ก็คือเป่ายิงฉุบว่าใครแพ้ได้เลือก
เออ เอาปิดก่อนใครแพ้ได้เลือกโอเคพร้อมหนึ่งสองปั๊บ
อ่ะพร้อมไหม สอง
แพ้ได้เลือก
อ่ะพี่เอกได้เลือก
<laughs> ได้เลือกเดี๋ยวนะคือ
อันไหนก็ได้เอาเลือกสีที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนก็ได้ใช่ไหม อืม
แต่เขาบอกว่าอะไรที่หยิบติดมืออันแรกมักจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
จริงเหรอ
ใช่แล้วจริงๆมันมีตัวนางเงือกด้วยก็คือจะเป็นแบบหมีนางเงือก
อืม
อ่า
คือจริงๆอ่ะชอบสีแดง
อ่า
แต่ว่าเราจากการวิเคราะห์ดูอ่ะเราอยากได้นางเงือกและนางเงือกมันก็ต้องเป็นสีน้ำทะเลหรืออะไรเงี้ย
อ่า นางเงือก สีฟ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สีฟ้างั้นเอาตัวนี้รีวิวแล้วกันค่ะ
แต่มั่นใจได้ว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับน้ำทะเลจริงๆเหรอ อาจจะเป็นปลาน้ำจืดหรือเปล่า
ตาน้ำจืดก็เป็นแบบ
เฮ้ยแต่ว่านางเงือกนางเงือกต้องเป็นต้องเป็นทะเลใช่ไหม
น้ำ ทะเล
อ๋อ
เอ
โอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาสีฟ้าไปแกะแล้วกันนะ
อเนี่ย ใช่ไปไปแกะกันดีกว่า
โอเคตอนนี้นะฮะเราก็จะทำการแกะแล้วนะฮะแกะเลยแกะเลย
อ่ะ แกะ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 
ลืมบอกไปรุ่นเนี้ยเขาชื่อว่ารุ่นว่า Cutie Tutti
Cutie Tutti
ทำเสียงใหม่
Cutie Tutti เออยากจังเลย
Cutie Tutti ทำไมต้องทำเสียงอะไรอย่างนี้จริง
กันไกลเมื่อกี้นี้อยู่นี่
นี่นี่นี่ฉีกเลยฉีกเลยฉีกข้างล่างได้เลยนี่ไงมันมีสติ๊กมันมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ไง
เอาฉีกเลยเหรอ
ให้แบบว่าแกะออกมาได้เลยแล้วก็ตัวนี้มีให้ลุ้นสี่
อืม
สี่เนื้อ
สี่เนื้อ
ใช่จะมีเนื้อเป็นบรออะไรนะ crunchy ก็จะเป็นแบบเป็นเม็ดเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วก็มีมัชเมลโล่มี water ฉีกเลยอ่ะเธอถือ
อืม
สรุปต้องฉันต้องฉีกให้ใช่ไหม นี่ นี่
ว้าว
ปึ๊บ มีคู่มือมากมายไก่กอง อ่ะ
อ่ะ
ปึ๊บ
มา
น่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
แล้ว แล้วจากนั้นเราก็จะต้องทำการ ดูใบนี้ก่อนก็ได้
อ่ะอันเนี้ยเออ
นี่ไง อ่าอันนี้ก็คือจะมีแบบให้สะสมกว่ายี่สิบแบบ
ยี่สิบแบบ
เยอะมากเห็นไหม
อืม
นี่ มีแบบเยอะมากจริงๆใช่ข้างหลังก็มีนะพลิกไปอีกด้านหนึ่งนี่เห็นไหม
เยอะมากเยอะมาก อ่ะฮะ อ่ะ โอ้
เยอะมาก
โอ้ยน่ารักแบบมีแบบว่าพระอาทิตย์พระจันทร์ดาวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ แต่ว่าตัวพระอาทิตย์จะเป็นแบบตัวหายากอะไรเงี้ยเพราะว่าจะเป็นพระอาทิตย์อ้วก
พระอาทิตย์อ้วกไปอีก
ใช่จะเป็น ultra rare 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 rare
อื ม นะ
ใช่
โอเค นางเงือกเราหวังว่าเราจะได้นางเงือกตัวนี้นะคะ
มันมีนางเงือกดำด้วย
อ๋อนางเงือกดำ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวลุ้นแล้วกันเนาะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นแล้วกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ
อ่ะ
อ่า
ซึ่งอันนี้ก็เป็นคู่มือนะสองอันนี้ก็จะเป็นคู่มือโอเคก็ไม่ต้องสนใจอะไรมาก
ใช่ ใช่นะครับจริงๆมันมีวิธีคือบางคนเนี่ยเขาจะเอากรรไกรอ่ะตัดตรงนี้เลย
ตัดเลยเหรอเสียดายอ่ะ
ใช่แต่เราเสียดายเนาะ
โอ้
งั้นเราจะตัดไหมน้องๆตัดดีไหม
ตัดยังไงนะ ตัดที่ขาดเลยชับชับชับตัดที่ขาดเลยชับชับชับ
ตัดดีไหม
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ
จ้ะ
ถ้าทันเพลงนี้นะคะ
ทันน้องฉันน่ะทันแต่น้องๆอะทันหรือเปล่าไม่รู้
เออ
นะฮะอ่ะ ฉีกเลยดีกว่าใช่แต่ว่ามันจะฉีกยากหน่อยต้องใช้แรงนิดนึง
แต่นี่เหรอ คุณพระ
มีแรงไหมล่ะ
เหลือเฟือ
เออมีเหลือเฟือล่ะ
เหลือเฟือมุกโจ๊กอ่ะ <laughs> ไม่ทันเหรอ
คืออะไรอ่ะอันนี้ไม่ทันไม่ทัน
ตลกไงตลก
ตลกชื่อเหลือเฟือ
อืม
อุ้ยโหเห็นไหมนางมีพลังเห็นไหม
โอ้โอ
นี่นี่คือพลัง Wonder ของอันนี้อะไรนะ
เดี๋ยว อะไรอ่ะ
จะบอกว่า Wonder Woman เก่าไปแล้วอะไรนะ
Wonder Girl หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
I know
กัปตันมาเวลกัปตันมาเวล
ไม่รู้จัก
โอเค อ่ะ
ไอ
ไอยา
เฮ้ยมันเป็นขี้สีม่วงเหรอ
ใช่เป็นอุนจิสีม่วง
เฮ้ย
โอ้ยอันนี้น่าจะเป็นเนื้อมัชเมลโล่นะ
เคี้ยวได้ไหมกินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้นะกินไม่ได้ห้ามกิน ดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยไอ้โอ้โหแต่เยอะมากเลยนะ
อ๋อยแล้วมันก็ นั่นน่ะสิคะ
นี่ไง
โอ้ยยืดด้วยอ่ะเหนียวด้วย
ใช่เหนียวด้วยเป็นเป็นอึ เป็นอึ
ย
อึยูนิคอร์นี ก็คือเขาจะเล่นเหมือนเป็นอึยูนิคอร์นอุ้ยแต่ว่าเนื้อเบามากแล้วแบบเนื้อแบบฟินมากเนี่ยให้น้องๆดูเนื้อมัน เนื้อมันจะมีความแบบว่าเหมือนมัชเมลโล่นะครับยืดยืดหยุ่นหยุ่นนี
แน่่
ไหนช่วยดึงไปหน่อยช่วยดึงไปหน่อยว้าวอุ้ย
ได้อีกได้อีกโอ้ย
อุ้ยแล้วเนื้อสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นแบบ
เหมือนสายไหมเลยนะ
เออ ใส่ใหม่ แต่กินไม่ได้
เนาะเหมือนสายไหมแต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อเนื้อน่าจะเป็นเนื้อมัชเมลโล่
อืม
ใช่คือเนื้อมันจะมีความแบบเบาๆนะครับแล้วก็คือแบบบีบฟินมากนะครับเนี่ยนุ่มมือมากเลย
อืม นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มมือมากนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่อยู่ด้านในเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า พี่
เราจะได้ตัวอะไร
จะได้ตัวอะไร
เนาะ แกะนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ตึ๊ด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 
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะนางเงือกไหมจะนางเงือกไหม
ปิ๊ง
อ้ายอ้าย
คือเราเราอยากกินดังมากเลยอะแต่ว่าเราอยู่ในห้างเนาะ
ใช่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้านะฮะ
ปิงปองอ้า
นี่ไงเย้
ย
ได้นางเงือก
นางเงือก
แล้วก็เป็นนางเงือกที่สวยมากดูตานางดูตานางตานางแบวมาก
นางเงือกขาวด้วยโอ้ แววได้อีก
แล้วก็มีหางนางเงือกดูขนตาสะพรึงไหม
เออ ตาปิ้ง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 
อ่านี่เดี๋ยวเวลาแบบว่า แต่งไปคู่กันอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ในน้ำได้เลยใช่แต่ขนตาต้องสู้นางให้ได้นะ
อืม ไปอยู่ในน้ำ เออลดมากเลยอ่ะ
เลิศมากใช่แล้วบางคนก็เอามาเล่นกับตัวตัวแบบสไลม์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตัวสไลม์เล่นเสร็จอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ได้ตัดไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถเก็บตัวสไลม์เนี่ยกลับเข้าไปได้อ้ายกล้องมัน ร้อนเกิน
อะไร ค่ะก็
วันนี้เราก็ได้นางเงือกสมใจนะครับ
สมใจจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่อันนี้จริงๆมันก็แบบเหมือนเป็นทรายอยู่ในชายทะเลได้นะแล้วก็เอาตัวนี้แบบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เห็นปะนางก็น่ารักน่ารักนี
น่ารัก่น่ารัก
แบวแบวมุงมิงมุงมิง
เอ อ
น่ารักมากเลยตัวเนี้ยได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่
แม่พี่ไบร์ทได้เหมือนกันตัวเนี้ย
ได้เอาได้เหมือนกันแล้วอ๋อ
ใช่ได้เหมือนกันแล้วตัวนี้แต่ว่าจริงๆมันจะมีแมวสีดำอีกตัวหนึ่งซึ่งยังไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหา
อ่าฮะ เออ อยากได้สีดำ
ตามล่าหาแมวดำ
เพราะมันน่าจะหายากแล้วก็แปลก
ใช่
อืม
มีความแปลก
อืม
เหมาะกับเราเพราะว่าเราเป็นคนแปลก
นะ โอเคเอาเป็นว่าเนี่ยถ้าน้องๆเนี่ย
อืม
เห็นเอกได้อย่างนี้แล้วอะเราอยากได้ซื้อบ้าง
อ่า อ๋อ
ติดต่อได้ที่
ที่ร้าน Pony ที เอช Shop นะครับสามารถเข้ามาดูในเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ได้เลยจ้า
อื มราคาล่ะน้องยังไม่รู้ราคาเลยอ่ะ
ตอนนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าร้อยห้าสิบบาทถูกมากถูกมาก
ต้องรีบเลยนะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวโปรจะหมดก่อนนะฮะรีบมาซื้อเลยนะฮะตอนนี้ช่องพี่เอกก็มีคนกด
อืม อือฮึ
sub แล้วทั้งหมด
สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแล้วค่ะ
โอ้ย สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย แล้วกันจะ สองหมื่นห้าพัน
อืม
อืม ก็
ยังไม่มีแจกนะคะยัง
<laughs> คือคือจะบอกว่าน้องๆอ่ะลุ้นให้เวลาลุ้นให้พี่ไบค์ขึ้นอ่ะพยายามจะลุ้นให้ขึ้นมากเพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดว่ายอดที่เป็นเลขศูนย์ศูนย์อะไรเงี้ยพี่ไบค์ชอบแจก
อ๋อ
พี่เอกล่ะไม่แจกบ้างแสน sub เอางี้ถ้าเกิดแสน sub พี่เอกก็ซื้อแจก
เอาสามหมื่นก่อนแล้วกันเด้อ
<laughs> แสนเลยเป้าหมายเราต้องไปแสนเลย
โอเคแสน sub เดี๋ยว
แจกแน่นอนใช่ไหม
แจก
แจกอยากได้อะไรบอกมาเลยดีกว่าเออให้แต่ให้ครบแสน
เอ อ
sub ก่อน
แสน subscribe
เพราะเพราะฉะนั้นนะใครอยากให้พี่เอกแจกนะฮะก็กด sub กันเยอะๆนะฮะ
ใช่อ๋ออย่าลืมไปกดอีกช่องหนึ่งด้วยนะของเอกอะ
ช่องอะไร
เอกิเดส
เอกิเดสมีสุพจน์เดชกับเอกิเดส
เออเอาแต่ อ๋อเอกิเดสเอาแต่กินนะคะ
เป็นช่องที่ทำเอเอ เอส เอ็ม อาร์ เหรอ
ใช่
ใช่อุ้ยอยากทำบ้างจังเลยอ่ะ
ทำ
อยากทำอยากกินแล้วก็แบบมีความสุขในการเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
อยากลดน้ำหนักแต่พอมาทำช่องนี้แล้วแบบไม่ได้ช่วยอ่ะถ้าลดน้ำหนักไม่ช่วย
ไม่ไม่เป็นไรหรอกน้องๆเราซิกแพคเราสามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้ด้วย Photoshop
ด้วยอย่างตัวอย่างภาพภาพนี้ปิ้ง
เป็นไงเห็นไหม เรามีได้ใช่เรามีซิกแพคได้ตลอด
ลด เราสามารถทำซิกแพคได้
ใช่เราเราอยากจะมีพุงก็มีได้พวกที่มีซิกแพคอยากจะมีพุงได้ไหมไม่ได
ไม่ได้้
แต่เราทำได้หมด
อื
อ่า
ม
น้องๆบอกว่าจบเถอะค่ะคลิปน่ะ
โอเค จบเนาะ <laughs> ยืดเยื้อมากโอเคเอาเป็นว่านะคะฝากร้านพี่ใบด้วยนะคะ
ใช่
Pony ที เอช Shop งามวงวานพันทิพย์นะคะ
พันนี้มาวานนะจ๊ะ
เออพันทิพย์งามวงวานนะแล้วก็ต้องลาแล้วเนาะ
ใช่นะครับ ต้องลาแล้ว
รักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะติดตาม
เอาใหม่ภาคเสียงภาคเสียง <coughs> หนึ่งสองสามรักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะอยู่ติด
ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ
ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs> บ๊ายบายคร
บาย
ั บ